ใครไม่อยากแก่บ้าง ตอนนี้ยังเด็กอยู่ ตอนนี้ยังไม่แก่ เกิดแก่เจ็บตาย ไม่มีใครหนีพ้นอ่ะ คนไม่อยากแก่ไปดึงหน้าดึงนู่นไปทำ ไปทำหน้าไปทำอะไรไปดึงอะไรก็ไม่รู้ ไม่ยอมแก่ไม่ยอมรับความจริงอ่ะ ความจริงแล้วคนเราต้องเกิดแก่เจ็บตาย เป็นสิ่งที่มันหนีไม่ได้อยู่แล้วจะหนีไปไหนอ่ะ หนีไปอยู่ดาวอังคารไง หนีไปอยู่หนีไปอยู่ดาวอังคารเหรอ ไม่อยากแก่ หรือจะหนีไปอยู่ดาวอังคารนะ หนีไปอยู่ดาวอังคารใช่ไหม จะเป็นอมตะแบบไม่อยากแก่ก็ไปดึงหน้าดึงคิ้วดึงอะไรไปทำจมูกไปทำอะไร แก่ไปมันก็ตายหามันก็เน่า ไม่ฝังก็เผา แต่ละ อยู่แต่ละศาสนากัน บางศาสนาก็ฝัง ศาสนาก็เผา สองอย่าง เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเขา เมื่อก่อนเขาตายในทะเลเขาจับ เอาหิน ผูกกับศพ แล้วก็เททิ้งลงในน้ำทะเล อยู่กลางทะเลอ่ะ ใครจะเอากลับมาบ้างอ่ะ ก็ทิ้งทะเลเลยแหละ เอาเชือกผูกกับเอาหินเนี่ยผูกกับศพแล้วก็ปล่อยลงทะเล ลงไปปลาจะกินไม่กินก็ไม่รู้เพราะว่าลงไปแล้วเนี่ย อดีตการ สมัยไดโนเสาร์ยังอยู่ สู้กัน อดีตการ หิวก็กินมาม่า เนี่ย ตัดผมซะหน่อยวันนี้ เอามีดไว้ไหนไม่รู้ มาใส่หอมใหญ่ด้วยนะ มาใส่หอมใหญ่ด้วย กินมาม่า เป็นเดือนเลย มาม่าน้ำท่วมอ่ะ กินมาม่าเป็นเดือนเลยนะ แจกน้ำท่วมอ่ะ เจ็บน้ำท่วมนะมาม่าน้ำท่วมนะ อืม